สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Ryuki Advent Card from ที วี Edition Advent Card ก็เป็นไอเทมของเหล่าไรเดอร์ใน Kamen Rider Ryuki นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการทำออกมาหลายรุ่นหลายแบบมาก ส่วนรุ่นที่ผมเอามารีวิวในคลิปนี้ก็จะถูกเรียกว่า ที วี Edition ซึ่งจุดเด่นของการ์ดชุดนี้ก็คือ ขนาดของการ์ดจะมีขนาดเท่ากับการ์ดที่เอาไว้เล่นกับของเล่นรูปแบบ DX แต่ความแตกต่างก็คือจะไม่มีการเจาะรู เอาไปเล่นกับ DX ต่างๆไม่ได้ artwork ต่างๆ ก็จะทำเหมือนกับ prop ที่อยู่ในเรื่อง ในส่วนด้านหลังก็ไม่มีโลโก้ของ Kamen Rider Ryuki Advent Card แบบ DX ก็มีการผลิตออกมาหลายแบบ ทั้งทำในญี่ปุ่น และก็ทำในจีนสำหรับเวอร์ชัน From ที วี Edition นี้ ด้านหลังก็จะเขียนว่า B. Japan เท่านั้น และรายชื่อทั้งหมดของการ์ดในชุดนี้ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด แปดสิบเจ็ด แบบ ซึ่งรายชื่อการ์ดที่มีการไฮไลท์ก็เป็นการบอกว่านอกจากแบบ normal แล้ว ก็จะมีแบบโฮโลแกรม หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าแบบฟอยล์ด้วย แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันดู ระหว่างแบบ normal กับแบบฟอยล์แล้วก็มาลองเริ่มดูการ์ดในชุดกันเลย กลุ่มแรกก็จะเป็นการ์ดของ Kamen Rider Ryuki Blank Form Sword Ven Right Saber Contract และ Seal ถัดมาการ์ดของ Kamen Rider Ryuki Drag Raider Sword Ven Drag Saber Strike Ven Drag Claw Guard Ven Drag Shield และ Final Ven Dragon Rider Kick ถัดมาการ์ดของ Kamen Rider Knight Dark Wing แบบ Normal Dark Wing แบบ Foil Sword Ven Wing Lancer Guard Ven Wing Wall Nasty Ven Sonic Breaker Trick Ven Shadow Illusion และ Final Ven Flying Lancer การ์ดของ Kamen Rider Solda Magna Giga แบบปกติ Magna Giga แบบฟอยล์ Strike Ven Giga Horn Shoot Ven Giga Launcher Shoot Ven Giga Cannon Guard Ven Giga Armor และ Final Ven End of World การ์ดของ Kamen Rider Scissor Volcancer Guard Ven Shell Defense Strike Ven Scissor Pinch Final Ven Scissor Attack การ์ดของ Kamen Rider Raiar Evil Diver Swing Ven Evil Whip Copy Ven Final เวนไฮเวนอนการ์ดของคาเมเดอร์ไก่เมทัลกิลัส Strike เวนเมทัลฮอร์น Confine เวน Final เวน Heavy Pressure การ์ดของคาเมเดอร์โอจาเวโนสเนเกอร์ Sword เวนเวโนเซเบอร์ Steel เวน Final เวนเวโนครัช Unite เวน Genocider และ Final เวน Doomsday การ์ดของคาเมเดอร์ริวงะ Drag Breaker Sword เวน Drag Saber Strike เวน Drag Claw Guard เวน Drag Shield Final เวน Dragon Rider Kick การ์ดของคาเมเดอร์ฟาร์มบลองวิง Sword เวน Wing Slasher Guard เวน Wing Shield Final เวน Misty Slash การ์ดของคาเมเดอร์เวอร์เดไบโอกรีซาโฮเวนไบโอไวเดอร์ Clear เวน Final เวน Death Punish การ์ดของคาเมเดอร์ไทกะ Death Rider Freeze เวน Return เวน Strike เวน Death Crawl Final เวน Crystal Break การ์ดของคาเมเดอร์อิมพาลากิกาเซล Spin เวนกาเซลสเต็ป Final เวน Trap Divider การ์ดของคาเมเดอร์โอดิน Survive Go Phoenix Time เวน Sword เวน Go Saber Guard เวน Go Shield Final เวน Eternal Chaos การ์ดของคาเมเดอร์ Night Survive Survive Dark Raider Blast เวน Dark Tornado Sword เวน Dark Blade Shoot เวน Dark Bowgun Trick เวน Nasty เวน Final เวน ชิปปุดัน การ์ดของคาเมเดอร์ริวคิก Survive Survive Drag Lancer Sword เวน Drag Blade Guard เวน Firewall Shoot เวน Meteor Bullet Strange เวน Trick เวน Shadow Illusion Final Vent Dragon Fire Stream และถ้าเอาการ์ด Survive ทั้ง สาม ใบมาต่อกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอการ์ดเป็นฟอยล์ก็เรียกว่าออกมาเงาสวยเลยทีเดียว และที่พิเศษในชุดนี้กับการ์ดของ Kamen Rider Alternative Psycho Rogue Sword Vent Slash Dagger Wheel Vent Psycho Loader Accel Vent Final Vent Dead End ในส่วนหลังการ์ดของ Kamen Rider Alternative ก็จะมีความแตกต่างออกไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Advent Card from ที วี Edition ก็เรียกว่าเป็นอีกทางเลือกสำหรับใครที่กำลังสะสม Advent Card ของ Kamen Rider Ryuki ส่วนตัวจริงๆแล้ว ผมก็อยากเก็บการ์ดเวอร์ชันที่เล่นกับ DX ได้ แต่เผอิญได้การ์ดชุดนี้มาแบบครบชุด ก็เลยเลือกเก็บแบบนี้ไปแทนสำหรับใครที่อยากเก็บการ์ดเวอร์ชันนี้ ผมว่าความยากก็คือ การจะหาแบบครบชุดก็น่าจะค่อนข้างยากพอสมควร ก็คงต้องอาศัยจังหวะและเวลานานๆทีจะเจอคนปล่อยนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ